มันเป็นเอฟเฟกที่รุนแรงและชัดเจนมากเลยครับทุกคน หลังจากที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาพาแมน city ได้ 3 แชมป์แบบนั้นนะครับ ล่าสุดบอร์ดบริหารของแมน united ทางสีแดงอยู่ไม่สุขเลยครับ ตามกดดันกันเองอย่างหนักในการล่าตัวนักฟุตบอลใหม่มาให้เอริกเทนฮากในซัมเมอร์นี้ วันนี้มีแผนเพิ่มเติมเข้ามากับการที่จะดึงตัวแฮร์รี่เคนแบบไหนมี trick แบบใหม่มา รวมถึงนักฟุตบอลบางคนที่แบบอยากจะอยู่กับสโมสรต่อได้ไหม วันนี้มีท่าทีที่ชัดเจนจากทีมแล้วนะครับว่า อาจจะกดดันเพื่อให้ขายออกไปให้ได้นะครับ เพื่อจะเอานักเตะใหม่เข้ามา ช่องว่าง gap ระหว่าง แมนยูกับแมน city มันจะได้แคบลงนะครับ อย่างที่บอกนะครับคือเพื่อนบ้านที่ห่างออกไปอีกแค่ไม่กี่หลังเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองขนาดนี้ทางเราที่เคยเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาก่อนต้องขยับตัวอย่างเร่งด่วนเลยครับ เช่นเดียวกับตำแหน่งของผู้รักษาประตูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ได้ฟังในค่ำคืนนี้ แต่ว่า Big News ครับ เราต้องไปแก้ข่าวดรมาคัสแรชฟอร์ดกันหน่อยครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะฮะมีคลิปออกไปว่า ผู้หญิงคนหนึ่งทำให้เขากับ คู่หมั้นสาวต้องเลิกลา วันนี้มีการแก้กันออกมาแล้วนะครับว่า คนที่แรชฟอร์ดกลับมาจากการไปปาร์ตี้ตอนตี 5แล้วเข้าโรงแรมแล้วโดนคนถ่ายภาพได้ที่สหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าเธอคนนี้ชื่อว่าคอร์ตนี่คาร์ดเวล เขาไม่ได้คู่เดทใหม่ของแรชฟอร์ดครับ แต่ว่าความจริงคือเธอเป็น personal trainer ก็คือเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวของด็อกเตอร์เราที่จ้างเข้ามานี่เองครับ ว่ากันว่าคนคนนี้ดังมากๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ปั้นหุ่นให้กับ follower ของเธอได้อย่างมหาศาล แรชฟอร์ดจ้างมาเพื่อดูแลร่างกายเธอโดยเฉพาะ แต่ก็ยอมรับว่าไอ้คืนที่ คนถ่ายรูปได้อะไปเที่ยวผับกันมา แล้วกลับมาตอนตี 5ที่โรงแรมจริง นะครับ ส่วนประเด็นที่เลิกกับแฟนสาวซึ่งเป็นคู่หมั้นตั้งแต่ คือคบกันตั้งแต่อายุ15เนี่ย ว่ากันว่าระหองระแหงตั้งแต่ช่วงโควิด เพราะว่ากักตัวแล้ว ไม่แน่ใจว่าไม่ได้เจอกันทั้งคู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเลิกจริงๆอ่ะเมื่อ 2 เดือนที่แล้วนะเพราะฉะนั้นแก้ข่าวนะครับแรชฟอร์ดไม่ได้มีคู่เดทใหม่แต่ว่า ผู้หญิงคนในภาพนี้คือ personal trainer หรือว่าเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวของด็อกเตอร์เราที่จ้างมานั่นเองนะครับทีนี้ครับทุกคนจำคาโดลาเนียรี่ได้ไหมครับ คนที่เคยคุมเชลซี แล้วก็พาเลสเตอร์ไปแชมป์พรีเมียร์ลีก นะครับลิงกระดิงลิงกระดองนะฮะที่เขาขายพิซซ่านะครับ ตอนนี้ครับเขาพาสโมสรกายารีขึ้นมาเล่นในเซเรียอาอิตาลีได้ เสมอบารี่1-1นะครับในเลกที่ 2 แล้วประตูได้เสียดีกว่าลูก ไอประตูรวมดีกว่านะครับแล้วได้ประตูสุดท้ายในนาทีที่90+1 โอ้โหร้องไห้กระหน่ำเลยครับลาเนียรี่ในวัย 71 ปียังคงมีไฟนะฮะแล้วพากายารีขึ้นสู่เซเรียอาได้สำเร็จ มีแต่คนแสดงความยินดีนะครับ หลังจากที่ คุมทีมในอังกฤษล่าสุดโดนวัตฟอร์ดไล่ออกไปนั่นแหละนะครับ ทีนี้ครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องของจอร์แดนพิกฟอร์ดใช่ไหมฮะแทนดาวิดเดเคอา กระแส ไม่มีเบาลงเลยครับต่อเนื่องจากเมื่อวานอีก 3-4 ฉบับเลยนะครับว่าแมนยูณตอนนี้เอาจริงๆคือยังไม่ต่อสัญญากับ DKR นะครับคุยกันเรียบร้อยอ่ะเจรจากันเหมือนจะลงตัวว่าจะยอมถอยจาก 375,000 ปอนด์เหลือ 200,000 ปอนด์ใช่ไหมครับแต่ความเป็นจริงคือยังไม่มีน้ำหมึกนะฮะยังไม่มีการเซ็นสัญญาใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้นะครับ ดูทรงแล้วเนี่ย ที่ทุกสื่อรายงานตรงกันว่าแมนยูอยากได้พิกฟอร์ดจริงนะครับ tier ต้นๆเลยประเด็นคือถ้าพิกฟอร์ดมา DKR อาจจะอยู่ไม่ได้ครับเพราะเขาจะไม่มาเป็นสำรองของ WDKR 100% นะเขามองว่าตอนนี้คือฝีมือเขาไม่ได้เป็นรอง ถ้ามา DKR อาจจะต้องไปครับแมนยูอาจจะไม่ต่อสัญญา DKR ก็ได้นะครับโอ้โหนี่เป็นการพลิกครั้งยิ่งใหญ่เลยซึ่ง มีโอกาสนะฮะอย่าประมาทคนอย่างเอริกเทนฮากนะครับเขามีความบ้าระห่ำอยู่ในตัวนะครับการที่ตอนแรกเหมือนกับจะโอเคแต่สุดท้ายเนี่ย ฟาง เส้นสุดท้ายอาจจะขาดแล้วหรือยังนะครับแต่เมื่อวานผมเห็นข้อความหลายคนก็ค่อนข้างแหกค้านนะว่าถ้าเอาพิกฟอร์ดเอา TKR อยู่ต่อดีกว่านะผมไม่มั่นใจนะเมื่อวานเห็นข้อความมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตอนนี้ผมมั่นใจว่า30ล้านปอนด์น่าจะยังถูกกันไปเอเวอร์ตันไม่น่าปล่อยหรอกนะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วย แมน city ครับกลับมาถึงเมืองแมนเชสเตอร์เรียบร้อยนะครับวันนี้จะมีการแห่กัน3ทั่วก็เป็นภาพที่บาดตาบาดใจได้ฉลองกันบนเครื่องบินเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเล่าให้ฟังครับบอกว่าเฟอร์กี้ครับ เป็นคนที่แบบใจกว้างสุดๆแม้จะเห็นทีมตรงข้ามเนี่ยได้แชมป์เทียบเท่ากับเขาในปี 1999 นะครับส่งข้อความหาเป๊ป กัวร์ดิโอล่าด้วยครับซึ่งเป๊ปไม่ได้บอกว่าส่งอะไรมาแต่แค่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นเกียรติมากๆเลยที่เคยครั้งหนึ่งเคยได้คุมทีมอยู่ในยุคเดียวเฟอร์กี้เขาเจอกันนะครับ2ครั้งเฟอร์กี้แพ้ทั้ง2ครั้งนะครับและก็ it touch me นะครับ it touch me ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าข้อความมันจับผม it touch me แปลว่าโอ้โหมันซึ้งกินใจมากๆสิ่งที่เฟอร์กี้ส่งมาให้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณจริงๆนะฮะเมื่อวานนี้เพิ่งจะสัมภาษณ์ว่าเรอัลมาดริดได้แชมป์14 สมัย city นับ1ตามอยู่13มาดริดอย่าหลับนะถ้าหลับเดี๋ยว city ตามทันนะเนี่ยวันนี้มาแบบถ่อมตัวนะฮะบอกเฟอร์กี้นี่คือเป็นคนที่สุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับวันนี้ก็ไม่ต้องไปดูไลฟ์มันหรอกดูแล้วก็เจ็บปวดนะฮะมาพัฒนาตัวเราเองดีกว่า3แชมป์เป็นจริงนะฮะเรือใบสีฟ้านะครับอ่ะช่วงหน้าครับผมจะเล่าให้ได้ฟังครับคนคนหนึ่งดูเหมือนจะชะตาขาดกับแมน united แล้วครับหลังจากที่ประคบประหงมมานานแล้วก็ดูแลกันมา เป็นระยะเวลาเกือบ1ปีเต็มนะครับวันนี้มีโอกาสที่เราจะขายเขาออกไปเพื่อเป็นหนึ่งในกลไกเพื่อเซ็นแฮร์รี่เคนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรแซ่บแน่นอนในค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับภูมิใจนำเสนอสินค้าที่เกริ่นมากว่า 1 สัปดาห์เต็มครับวันนี้ได้ฤกษ์ปล่อยแล้วนั่นก็คือเสื้อแจ็คเก็ตหนึ่งเดียวในประเทศไทยแมนเชสเตอร์ united ตัวนี้เลยครับจริงๆแล้วมันคือแจ็คเก็ต 2 in 1 ครับคุณผู้ชม 2 in 1 ก็คือเป็น 2 ตัวใน 1 เดียวคือในอังกฤษเนี่ยครับมันเป็นประเทศที่ฝนตกตลอดเวลาและพอเวลาฝนมันตกเนี่ยคนก็ใส่แจ็คเก็ตเท่ๆอันนี้เป็นแจ็คเก็ตของแมนยูและมันกันเปียกครับคือมันกันฝนแต่ทีเนี้ยมันไม่พอครับเวลาเราออกไปข้างนอกมันติดลบมันก็จะต้องใส่แจ็คเก็ตตัวที่2อันเนี้ยกันหนาวมันกันฝนและกันหนาวใช่ไหมครับทีนี้ปัญหาของมันก็คือเวลาเราไปกินข้าวหรือไปเดินในห้างอะไรแบบเนี้ยคนทุกคนจะต้องถอด1ชั้นเพราะไม่ถอดมันจะร้อนมากแล้วมันก็จะเก็บลำบากทีเนี้ยไอ้เสื้อตัวเนี้ยมันสามารถแม็กติดกันได้ โดยผ่านกระดุมขอบเสื้อแบบนี้ฮะลองดูจาก insert ครับมันแม็กติดกันเลยครับสมมติคุณจะออกไปข้างนอกนะฮะคุณก็แค่หยิบอีกตัวหนึ่งใส่เข้าไปแล้วก็แม็กกระดุมติดกันเป็นตัวเดียวกันได้เลยมันเป็นเสื้อที่มหัศจรรย์มากนะครับแต่ทีนี้ผมเข้าใจว่า คือ2ตัวเนี้ยมันแพงมากนะครับมันประมาณ 7,000 บาทเลยครับแต่พอเอามาใช้งานจริงในไทยบ้านเราไม่ได้หนาวขนาดนั้นผมก็เลยแยกเอามาให้ทุกคนได้เลือก ก็คือถ้าหากสมมุติว่าคุณชอบตัวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยมันกันฝนได้ตอนนี้บ้านเราคือเข้าหน้าฝนฝนตกทุกวัน และอยู่กับเราถึง6เดือนนะครับคุณก็มาเอาไปได้เลยแค่ตัวเดียว 3,500 หรือว่าคุณชอบไอ้ตัวแจ็คเก็ตข้างนอกซึ่งมันเป็นแจ็คเก็ตที่สวยอันนี้คือจริงๆมันกันร้อนได้ด้วยเวลาเราอาจจะนั่งมอเตอร์ไซค์หรือว่าเดินไปตามท้องถนนเนี่ยแดดมันร้อนมากเสื้อแจ็คเก็ตไอ้ตัวที่2นี้มันก็จะกันร้อนกันหนาวได้เพราะมันหนานะครับแล้วมันเป็นโลโก้แมนยูที่สวยมากมันเป็นคนละตัวเลยแต่สามารถเอามาใส่ตัวเดียวกันได้ก็แยกมาให้ทุกคนได้เลยเอาตัวไหนเลือกไปเลยครับตัวละ 3,500 ครับไซส์ที่ผมได้มาก็คือไซส์ M 2 ตัวไซส์ L 2 ตัว XL 1 และ 2XL อีก 1 นะครับหรือคุณอยากจะซื้อ2ตัวเลยก็ได้นะครับผมลดให้500 บาทนะครับก็คือตัวนี้แล้วก็ตัวข้างหลังที่ผม โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ 2 in 1 เหลือ 6,500 บาทแต่ถ้าหากว่าจะซื้อแยกซื้อตัวนี้เอาตัวเดียวก็ 3,500 หรือว่าตัวหลังเอาตัวเดียวก็ 3,500 ไลน์มาหาน้องผมได้เลยที่ไลน์ @ป๊อปวีระพลตรงนี้แต่บอกเลยครับว่าไอ้เสื้อ 2 in 1 แบบเนี้ย มันหาไม่ได้ง่ายถ้ารู้สึกว่าชอบแล้ว ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ซื้อ2ตัวไปเลยก็ได้มันอยู่ในชุดเดียวกัน แล้ว คนจะอึ้งมากกับการที่คุณมีเสื้อ2ชั้นที่มันแม็กติดกันได้แต่ถ้ารู้สึกว่าชอบตัวเดียวไม่มีปัญหาฮะสั่งได้เลยครับ M1 เอาใหม่ M2 L2 XL1 และ 2XL1 แยกชิ้นตัวละ 3,500 แต่ถ้าซื้อทั้งคู่ลดเหลือ 6,500 บาท ไลน์หาได้เลยชอบอันไหนเลือกอันนั้นครับ ขอสลับมาใส่แจ็คเก็ตตัวนอกบ้างนะครับโลโก้เป็นสง่าราศีเหลือเกินนะครับไปลุยกันเลยประเด็น เรื่องราวไม่ค่อยดีของ FC จารอน SANCHO ครับทุกคนนะครับเพราะว่ากลิ่นมันมาแรงมากว่าเขาไม่น่ารอดนะครับหลังจาก2ซีซั่นแล้วกับแมน united ที่เราซื้อมาแพงมากกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จริงๆราคาเนี่ยมันตกลงมา ครั้งแรกที่เราจะเอา105 ล้านปอนด์120 ล้านยูโร นะครับแต่พอดอร์ทมุนด์ไปเยอะ ปีนั้นเป็นปีที่ SANCHO ฟอร์มตกทันทีในบุนเดสลีกาปล่อยเนื้อปล่อยตัวผมเนี่ยเป็นคนค้านมาโดยตลอดเพราะว่า ผมก็ตามบุนเดสลีกาที่ทำงานกับ PPTV นะก็ใกล้ชิดกับคนดอร์ทมุนด์หลายๆคนนะครับ ไม่ได้วงในอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็รู้ว่า SANCHO แก hurt กับการที่ไม่ได้ย้ายมาฤดูกาลก่อนหน้านั้นดอร์ทมุนด์ยื้อเอาไว้ไงเล่นอีกปีนึง แต่ว่าแมน united มาได้ในฤดูกาลต่อมา ก็คือ 2019-2020 73 ล้านปอนด์ราคามันก็ตกลงมาเยอะแต่มันมาพร้อมคือตกมันไม่ได้ดีอย่างเดียวนะครับมันมาพร้อมกับจุดที่นักฟุตบอลคนนี้ไม่ได้ peak มันต้องอีกปีนึงที่เขาส่งให้เออร์ลิงฮาแลนด์ยิงมาโดยตลอดอันนั้นเราเป็นเรื่องกับทีนี้สตาร์กับแมน united ช่วงแรกนี่คือมีกระแสว่าจะได้เบอร์ 7 ไม่ได้เบอร์ 7 เพราะตอนนั้นเนี่ยคนที่ใส่คือเอดิสันคาวานี่สุดท้ายมาจบที่เบอร์ 25 โอ้โหเป็นเขาเรียกความหวังใหม่ของแมน united เลยเพราะอะไรครับณตอนนั้นแมนยูมีปัญหาที่ไหน แมนเชสเตอร์ united มีปัญหาที่ right wing right wing ก็คือปีกขวา ถูกไหมครับเรามีทางซ้ายมาค่อนข้างเยอะ นะครับซื้อมาตัวเนี้ยเพราะว่าเขากับดอร์ทมุนด์เนี่ยเล่นได้ทั้งสองฝั่ง เป็นความหวังใหม่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตามสถานการณ์แล้วครับมันเปลี่ยนไป ด้วยความน่าเห็นใจเพราะว่าแมนยูได้คริสเตียโนโรนัลโดวิธีการเล่น SANCHO ก็เลยแบบ SANCHO เจสซี่ลินการ์ดอะไรพวกนี้คือโดนเป็นไอ้พวกตัวเลือกที่2ที่3ไปเลยเพราะว่าหลักๆเลยต้องใช้โดใช้กรีนวูดนะตอนนั้นใช่ไหมแล้วก็ใช้แรชฟอร์ดคาวานี่เป็นสำรองเลยนะครับทีนี้ครับ มันก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วฤดูกาลนี้มันเป็นปีของเอริกเทนฮากโอเลกุน่าโซชา era ได้หมดไปแล้วลาฟลังนิกหมดไปแล้วเป็นปีของเทนฮาก SANCHO ก็ดันมีปัญหาอีกทั้งเรื่องร่างกายและจิตใจทั้งที่จริงๆสตาร์สวยที่ราชมังคลาที่เราเห็นที่กรุงเทพนะครับ ล่าสุดนะณตรงนี้เลยเนี่ยจากการประเมิน1ปีเต็มของบอสใหม่แล้วก็อีก1ปีที่ผ่านไปของ SANCHO เท่ากับ2ปีเต็มแล้ว เขาใช้คำพูดนี้เลยครับ not good enough not good enough ก็คือไม่ดีพอดีไม่พอนะครับซีซั่นนี้ลงไปค่อนข้างพอสมควรเลยนะฮะหลังจากที่เป็นโรคซึมเศร้าใช่ไหม ยิงไป7ลูกแอสซิสต์ไปอีก3ว่ากันว่าเอริกเทนฮากให้โอกาสแล้วโอกาสเล่าหามันมีช่วงหนึ่งผมโพสใน Facebook ด้วย เทนฮากกำลังคิดสูตรใหม่เพื่อให้ SANCHO เปรี้ยงกับแมน united สูตรนั้นคือให้เขาลองมาเล่นตำแหน่งหมายเลข10ก็คือ playmaker ที่เรานั่งคุยกันว่าเฮ้ยเขาเป็นคนลิงก์บอลเก่งทำไมไม่ลองให้เล่นตำแหน่งบรูโน่ แฟร์นันเดส ถูกไหมครับและ SANCHO ก็ได้เล่นตำแหน่งนั้นจริงๆและคนที่ต้องเสียสละก็คือเฟร์นันเดสโดนโยกไปอยู่ทางขวาซึ่งถามว่าในตำแหน่งนั้นน่ะ SANCHO รอดไหมก็พูดได้ไม่เต็มปากว่ารอด พอตัว ส่วนตำแหน่งที่เขาขอร้องก็คือเล่นทางซ้าย ซึ่งตอนแรกแมนยูเนี่ยต้องการให้เขาเนี่ยมาขึ้นเกมทางขวา ทางซ้ายเนี่ยผู้บรรยายภาษาอังกฤษรวมถึงคอลัมนิสต์ต่างๆใช้คำนี้เลยครับ overstock overstock ก็เหมือนภาษาง่ายๆเหมือนเวลาเราไปซื้อของตุนเนี่ยซื้อของตุนเรียกสต็อกของเนี่ยซื้อมาม่ามาเก็บเอาไว้ซื้อไอ้พวกอาหารกึ่งสำเร็จรูปอาหารแช่ฟรีซมาเก็บเอาไว้เขาเรียกสต็อกของอันนี้ overstock คืออะไรครับ ทางซ้ายเนี่ยมันล้นแล้วมันมีตัวเลือกเต็มไปหมด SANCHO ไม่ควรจะเอาตัวเองมาอยู่กับไอ้จุดที่เขาไม่ขาดเพราะเขาต้องการทางขวาและทางขวาก็ไม่ดี เขาบอกว่า3ตำแหน่งตัวบนแม้กระทั่งในบางนัดอย่างนัดเจอแมน city เอฟเอคัพไฟนอลเนี่ยบางจังหวะหายไปจากเกมใช่ไหม ก็ต้องแก้ให้มันไปอยู่หน้าเป้าแล้วเอาแรชฟอร์ดอยู่ทางขวาเพราะแรชฟอร์ดแข็งแรงกว่าไล่จีกองหลังแมน city ได้มากกว่าคือเท่ากับว่าไอ้ส่วนบนข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาหน้าต่ำหน้าเป้าไม่ได้เรื่องหมดเลย จนมีการรายงานว่า เอริก เทนฮาก lost his patience ก็คือโอ้โหหมดความอดทนเหมือนกันจนมาวันนี้นะครับทุกอย่างชัดเจนแล้วครับว่า มีการคุยกัน face to face heart to heart ภาษาอังกฤษก็อารมณ์ประมาณคุยกันแบบเปิดใจ ว่า SANCHO อาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ มันประจวบเหมาะกับว่า นอกเหนือจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ยินดีในการเซ้งคืนกลับไปที่บุนเดสลีกา มีอีกหนึ่งทีมที่สนใจ SANCHO ครับทีมที่นั้นคือ TOTTENHAM ฮอตสเปอร์ครับ ทีนี้พอ TOTTENHAM ฮอตสเปอร์ มีกระแส ตอนนี้นะฮะนิวคาสเซิลไปกับแม็กควายสเปอร์มากับ SANCHO ครับโยงมา กระแสมันมา2วันแล้วว่าสเปอร์สนใจ SANCHO จากตอนแรกที่ประตูของแฮร์รี่เคนกับแมนยูเนี่ยมันแทบจะปิด แบบ3ชั้นล็อกตายเลยนะ มันก็ได้คลายออกมาผมว่าเหลือชั้นเดียวนะครับ ผม ตอนแรกเนี่ยผมไม่พูดถึงแฮร์รี่เคนมาหลายวันมากๆเรามุ่งไปที่ไอ้ฮอยลุนกันเยอะเพราะว่าแฮร์รี่เคนมันแทบจะปิดปิ้งไปแล้วหลังจากที่เหตุการณ์เบนเซม่าย้ายไปซาอุ พอมาดริดเข้ามาร่วมตัวละครเราสู้มาดริดไม่ได้ ไม่ใช่แค่สู้ไม่ได้เรื่องเงิน นะครับแต่สู้ไม่ได้เพราะว่าสเปอร์มันไม่ขายให้แมนยูหรอกถ้ามันมีมาดริดเงินเยอะกว่าแถม คือทุกคนตอนนี้ต้องตั้งก่อนว่าแดเนียลเลวีจะทำยังไงให้ตัวเองไม่กลายเป็นทรราชผมพูดคำนี้พูดคำแรงเลยนะคือถ้าทำยังไงให้ตัวเองไม่กลายเป็นคนทรยศของสเปอร์ เสียแฮร์รี่เคนไปทุกคนรับได้ผมว่าถ้าได้ตังมาแบบ80 100 ล้านอะไรเงี้ยแต่ถ้าปล่อยให้ united ไอ้แดเนียลเลวีคืออยู่ยากมากมีโอกาสโดนเดิน ขบวนประท้วงหรือ ถอดออกในเว็บเลยว่าไม่ควรเป็น CEO ของ TOTTENHAM ฮอตสเปอร์แต่ถ้าแดเนียลเลวีมันขายให้กับเรอัลมาดริดมันรอดตัว ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นประตูกับแมนยูกับแฮร์รี่เคนมันแทบจะปิดตาย3ชั้นไปแล้วแต่พอมันมีเคส SANCHO ครับแมนยูก็เลยเอาอีกรอบนึงไหนๆคุยแล้วก็ต้องคุยให้จบอยากได้ SANCHO ใช่ไหม เรา trade กันไหม เชื่อเหอะว่าถ้าหากอย่างน้อยๆสเปอร์มีติดไม้ติดมือคือ SANCHO จริงๆมันก็ไม่ขี้หมามันก็ระดับทีมชาติเล่นยูโรมาแล้วอยู่ดอร์ทมุนด์ก็เป็นที่ผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นนักเตะซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งเอาง่ายๆสมัยก่อนอยู่เขาเป็นนักเตะอะคาเดมี่แมน city นะอย่าลืม ทีนี้เป็นไปได้ไหมถ้าหากสเปอร์เนี่ยกับแมนยู แลกกัน โดยไม่คุณไม่เสียเปรียบนะแมนยูพร้อมให้ตังค์ด้วยก็คือ SANCHO เนี่ยไปอยู่ที่ ไวท์ฮาร์ทเลนไวสนามใหม่ก็คือ TOTTENHAM ฮอตสเปอร์สเตเดียมส่วนแฮร์รี่เคนเนี่ยมาที่โอลด์ทราฟฟอร์ดพร้อมกันนั้นแมนยูพร้อมจะเอาเงินก้อนมหาศาลส่งไปให้กับทางฝั่งกับสเปอร์พิจารณาอีกเบื้องต้นว่ากันว่าถ้า2คนนี้ trade กันนะครับ SANCHO ไปสเปอร์ แฮร์รี่เคนมาแมนยูแมนยูพร้อมจ่ายอีก80ล้านปอนด์ให้กับ TOTTENHAM พิจารณา ซึ่งถ้าหากมันมาในมุมเนี้ย เอาจริงๆแดเนียลเลวีมันก็ลด pressure ความกดดันลงมาเยอะเพราะอย่างน้อยๆก็เอา SANCHO นักเตะระดับอังกฤษอะไปอยู่ที่ไก่เดือยทองได้เชื่อว่าแฟน TOTTENHAM ก็คงไม่ด่าแบบ พ่อล่อแม่ขนาดนั้นคือไอ้ที่ด่ามันยังมีเผาเสื้อแฮร์รี่เคนมีแน่นอนแต่มันคงแบบไม่ 100% ถ้าหากคุณขายให้ united 100 ล้านคือเปรียบเทียบความหนักหน่วงนะครับขายให้แมนยู100 ล้านปอนด์และแฮร์รี่เคนย้ายมาโอลด์ทราฟฟอร์ดเลยไอ้แดเนียลเลวีตายแน่นอนแต่ถ้าหากสเปอร์ได้80แล้วได้นักเตะมาลดความโกรธแค้นของแฟนบอลลงมาระดับจาดอน SANCHO แดเนียลเลวีจาก 100% มันอาจจะโดนแค่ 60 หรือ 50 ตรงนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้ครับเมื่อสเปอร์อยากได้แต่ก็ต้องถามทางฝั่งของ ท่านประธานของสเปอร์ก็คือประธานโจก่อนว่าเอาไหมแบบนี้หาทางลงคือได้ตังค์แล้วก็ได้ตัวเพราะอย่าลืมว่า SANCHO 23 ปีเองนะตรงเนี้ย จากประตูที่ผมยังไม่ใช้ว่าโอกาสเยอะนะ ผมใช้คำว่าจากประตูที่ล็อกตายแบบ central lock ของแฮร์รี่เคนกับแมนยูมันก็เลยคลายไปบ้าง มีโอกาส potential ขึ้นมาบ้าง ตอนที่เบนเซม่าย้ายไปซาอุดิอาระเบียในมุมผมนะแมนยูกับแฮร์รี่เคนน่าจะเหลือแค่ 5% นะครับแต่พอมันมามีเรื่อง SANCHO เนี่ยมันน่าจะขึ้นมาระดับอีก30ก็อาจจะเป็น 35% ผมยังคงย้ำว่าอาจจะยังไม่ถึง 50% แต่รายงานให้รู้ว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น2วันแล้วก็คือสเปอร์สนใจ SANCHO แมนยูคิดอยู่1วันก็เลยใช้วิธีเนี้ย มันเป็นไปได้อยู่แล้วในกลไกการตลาดว่าเอ้ย คิด ไปนอนคิดเข้าห้องน้ำคิดเอ้ยเป็นไปได้ไหม ถ้าหากเข้าใจว่า คุณกลัวแฟนบอลประท้วงเนี่ยถ้าได้นักเตะระดับนี้ไปเนี่ยแล้วยังได้ตังค์อยู่เป็นไปได้ไหมพอรับไหวไหม กับความกดดันนี้ มันก็มีโอกาสที่จะมาคุยกันตรงกลางได้ นะครับเพราะเอาจริงๆนะตอนนี้ถามว่าแมนยูกับ SANCHO เนี่ย ถ้าเขาอยู่ทางซ้ายเขาก็เป็นรองทั้งแรชฟอร์ดเป็นรองทั้งการ์นาโชเขาเป็นตัวเลือกที่3ส่วนเขาอยู่ทางขวาเขาเป็นรองแอนโทนีอยู่แล้วอีกคนหนึ่งที่รอแจ้งเกิดอยู่คือฟาคุนโดเปลิสตรี ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย SANCHO คือแบบจึ๊กจึ๊กกักกักมาโดยตลอดแล้วและอย่างหนึ่งนะ เทนฮากกล้าขายเพราะอะไรรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนซื้อ เขาซื้อตัวมาแต่ละคนเนี่ยแม่นมากไม่ว่าจะเป็นคาเซเมโรอีเล็กเซน ไอ มาลาเซียลิซานโดมาร์ติเนสอะไรเงี้ยคือมันแม่นมาลาเซียก็เดี๋ยวไว้อนาคตตอนนี้มันยังไม่ค่อย work หรอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้าขายได้เพราะคนซื้อคือโอเล่สำหรับจารอน SANCHO อ่ะเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะฮะแต่ทีเนี้ยทางฝั่งของตำนานเนี่ยที่เคยเล่าให้ฟังดไวท์ยอร์กแอนดี้โคมองต่างกันนะดไวท์ยอร์กที่ผมเคยสัมภาษณ์ในเมืองไทยก็คือเขาบอกว่าแมนยูขาดคนเชื่อม แดนกลางกับหน้าและยิงประตูได้เพราะฉะนั้นแฮร์รี่เคนเหมาะอันนี้ยอร์กมองแต่แอนดี้โคมองว่าถ้าหากจะทุ่ม100ล้านปอนด์ไปกับคนอายุ30ปีมันไม่คุ้ม โคเลยมองว่าถ้าจะทุ่ม100ล้านเพิ่มอีกหน่อยซื้อนักเตะอายุ24อย่างโอซิมเฮนดีกว่าตอนนี้2ตำนาน E99 มองต่างกันยอร์กเชียร์เคนโคเชียร์โอซิมเฮนนะครับอ่ะประมาณนี้ฮะ มองยังไงกับมุมนี้นะครับวันนี้ผมขอ2ความเห็นเลยก็ได้ครับเรื่องพิกฟอร์ดเมื่อวานข้อความเยอะแล้วเอาเรื่องแฮร์รี่เคนแล้วกันครับเสีย SANCHO ได้เคน แต่ต้องจ่ายระดับ80ล้านปอนด์คนอายุ30แต่เสียคนอายุ23เอาไหม คอมเมนต์เข้ามาคุยกันคิดหนักเลยนะฮะโห เละไล่ไปแทบมาเยอะเลยอ่ะคือยังไงแมนยูก็ขาดทุนอ่ะแต่ว่ามันจะมาพร้อมมาประสบความสำเร็จกับถ้วย trophy หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาว่ากันนะครับขอข้อความครับวันนี้ขอประชามติหน่อย ช่วงสุดท้ายครับวันนี้เราปล่อยเสื้อแจ็คเก็ตที่สุดในเมืองไทยเลยไม่มีใครมีแน่นอนก็คือแจ็คเก็ตแมนยู2 in 1ครับเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว2 in 1ก็คือมันเป็นเสื้อ2ตัวในตัวเดียวกันนะครับสามารถที่จะแม็กติดกันได้โดยใช้กระดุมเสื้อครับก็คือตัวนี้ที่ผมใส่อยู่มันเป็นตัวนอกก็คือเสื้อแจ็คเก็ตปกติเนี่ยแหละฮะที่เราใส่เล่นกีฬากัน นะครับหรือว่าจะใส่ไปข้างนอกคือมันกันความร้อนได้อย่างยอดเยี่ยมถ้าอังกฤษก็คือกันหนาวนะครับทีเนี้ยฮะเสื้อมันเป็น2ชั้นครับ2ชั้นในที่นี้คือชั้นในครับมันสามารถกันฝนได้คือคนต่างประเทศนะครับเสื้อข้างในเนี่ยมันจะกันฝน นะฮะกันเปียกแต่มันไม่ไหวครับมันหนาวมันก็ต้องมีเสื้อตัวนอกลองดูจาก insert ฮะมันใช้กระดุมแค่แม็กติดกันเท่านั้นเองฮะตัวเนี้ยฮะมันเป็นตัวเดียวกันนะครับอยู่ในถุงที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับเป็นแจ็คเก็ตที่ limited มากๆนะครับผมได้มาทั้งหมด6ตัวนะครับก็คือไซส์ M2 L2 XL1 และ 2XL อีก1เพราะฉะนั้นใครที่รูปร่างใหญ่และไม่เคยมีเสื้อแจ็คเก็ตที่ใส่ได้ต้องรีบมาเอาอันนี้เลยนะครับแต่วันนี้ผมจะแยกขายให้เผื่อว่าบางคนไม่ได้อยากซื้อ อันนี้ระดับแบบ 7,000 นะเพราะว่ามันรวมกันประมาณ 7,000 แต่ว่าเดี๋ยวผมลดให้นะก็คือเอางี้ ใครที่จะแยกซื้อจะซื้อตัวนี้ ที่ผมใส่อยู่หรือตัวใน ที่โชว์อยู่ ตัวละ 3,500 แยกได้เลย จะเอาไอตัวนี้ไปไซส์ M อีกตัวหนึ่งไซส์ L ก็ได้เรื่องของคุณ หรือว่าคุณอยากจะเท่ อยากจะมีเสื้อที่ แม็กติดกันได้เป็น 2 in 1 jacket แบบนี้ จาก 7,000 ผมลดให้เหลือ 6,500 ก็คือเอาทั้งถุงนี้ไปเลย หนามากนะครับ แต่ว่าใช้ได้หลายโอกาส คุณลองคิดดูว่าถ้าหากคุณไป เขาใหญ่ตอน ธันวาอย่างเงี้ยมันหนาวนะ ผมนี่เคยผมไปมาล่าสุดไง ไปเขาใหญ่ไปนอนไอ้นี่มา ไอ้โมเวนพิกโคตรหนาวเลย 15-14 องศา ถ้าคุณใส่ในคุณก็อยู่อ่ะเหมือนเป็นเสื้อที่แบบไม่เกะกะแม็กติดกันได้เลยนะครับอ่ะเอางี้ถ้าซื้อทั้งชุด 2 ตัวลดให้เหลือ 6,500 บาท แต่ถ้าซื้อแยกตัวก็แล้วแต่นะครับ ตัวละ 3,500 ไลน์มาได้เลย ที่ละแอปป๊อปวีระพลตรงนี้ รีบนะครับ ย้ำอีกทีว่าไซส์ M มี 2 L 2 XL 1 และ 2XL อีก 1 จัดไป 1 เดียวในไทยไม่มีทางที่ใครนำเข้ามาพิเรนมาก Two in One Jacket บอกเลย ประมาณนี้ บ๊ายบาย และอย่าลืมคอมเมนต์ SANCHO ครับ เอาไหม